สวัสดีจ้า สาวซิ้มกินแซ่บมาแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามากินตำปู ปูสดเด้อจ้านี่ ปูนา ปูนาขาเก ปูสด ปูสด กินยามค่ำคือเก่าพี่น้องเทจวกตำปูสดจ้าปูนา ปูสดสดเลย อืมแซ่บพี่น้อง อืม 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 ปูนาสดสดอืมแซ่บพี่น้องมาเริ่มผักเกษตรโรยแซ่บๆเฮ้ยผักหยังผักผักหยังเนาะผักขะแยงอืมผักขะแยงพี่น้องแจ่วสดหอมเป็นโตลงงวงเงียงอืมแซ่บขาไปเลยคือกระปุ่นอืมผักสลัดหน่อยไม่แต่งามๆอืมอืมกรอบยิ่งเนาะอืมอืมมาเตรียมโทน <laughs> เนี่ย แสบมือ อืม นี่โต๊ะบักไงพี่น้อง อืม อันนี้โต๊ะบักไง อืม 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 แซ่บ แบบหนึ่งก็มีนะพี่น้อง แบบหนึ่งก็ซื้อมา ถุงละยี่สิบบาทจ้ะ เป็นแบบหนึ่ง ตำนี่แบบสด นี่ก็ยี่สิบบาทกัน ซื้อมาตำ อืมเผ็ดแปะตาย เผ็ดเอาเรื่อง อืม อืมเผ็ดพี่น้องเอ้ย อืม มันพี่น้อง มันสด มันก็หวาน อืม เออ อืม อืม อืมเผ็ดพี่น้อง อืม แซ่บเลยพี่น้อง อืม ราดพี่น้อง อืม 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 เผ็ดพี่น้องเอ้ย อืม ไปห้าง อืม เป็นแห้งพี่น้อง อืม เผ็ด โอ้ย เผ็ดแห้ง น้อง เผ็ดแห้ง โคตรเผ็ดเลย โอ้ย เผ็ด กินต่อไปได้แล้วพี่น้อง เผ็ด เผ็ดขี้มูกโป่งมาแล้ว เผ็ดน้ำตาแตกน้ำตาแตก พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตาม เผ็ดแห้งพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีจ้า